สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ มา สีน้อยเมื่อวานเป็นไงพี่น้อง สีน้อยกิจที่ปกติ วี ไอ พี โชว์ลมก่อน โอ้ อ่ะ นะคะ เมื่อวานนะ วันที่ สอง มา เฉพาะกิจ นะคะ เฉพาะกิจได้อะไรอ่ะ อืม ได้อะไร แปดสี่ เก้าแปดสี่ แปดสี่ ได้แปด แปดสี่ นี่ นะคะ อ่า ได้แล้วนะ แล้วก็ ได้ศูนย์สี่ อ่า แล้วก็ นี่ศูนย์สี่อยู่ไหนอ่ะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ แล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งสองห้าห้า ห้าห้า หนึ่งสอง นะคะ วี พี มาหนึ่งสองอีกแล้ว นี่ทุกคน นี่ จังใดล่ะ มันเป็นจังใด คืออยู่บอ คืออยู่บอ อ่า นะคะ ประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่นะ สำหรับ อ่ะ มารอบต่อไปกันเลยนะ รอบต่อไปนะทุกคน อันนี้หุ้น V เราไม่ได้ลง ในนี้นะคะ แต่ว่าอยู่ในกลุ่ม มา วันนี้ได้อะไรเอ่ย ศูนย์สี่สองห้า อืม นะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน เพราะกลัวลืม วันนี้ไปศูนย์สี่สองค่ะ เห็นไหมเมื่อวานหนูบอกไปได้ทั้งอะไรนะ ทั้งหนึ่งทั้งแปดแล้วก็ศูนย์ ศูนย์เก้ามาจริงๆนะวัน วันนี้นะ วันนี้วันโกนะมาแน่ ศูนย์กับเก้า ไปศูนย์สี่สองได้นะ ไปศูนย์ไปสี่ไปสองได้ค่ะ จะเป็นโลด ที่สำคัญนี่เลย ศูนย์สี่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะคะ เนี่ย ที่จริงอ่ะ มันได้ศูนย์อยู่แล้ว แต่ว่าอยากเจาะให้แอม <laughs> ทุกคนสองเก้าเป็นสองหกนะ ได้ตรงนี้ให้เอกไปหนึ่ง นี่ นี่ สำคัญดาวมาสองหกหกสองทุกคน ทุกคนได้ไหมเมื่อคืนอ่ะสองหกหกสองอ่ะ ถ้าใครตามดาวของเรานะ ก็คือได้ตังค์หน่อยนะทุกคน มาแก้มือให้ได้แล้วนะ คืนนี้เอาอีก คืนนี้ดาว วี ไอ พี ต้องมาแล้วนะ ตัววิ่งรูดอ่ะ หนูจำไม่ได้ว่าตัววิ่งรูดมาหรือเปล่านะ ดาวเมื่อเช้าเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง เดี๋ยวดูดาว วี ไอ พี กับดาวปกติให้ก่อนนะ ว่าเมื่อเช้ามาไหม อ่า มาอยู่เด้อ อืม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 มาสี่อ่าอ่าโอเค มาอยู่ มาอยู่ แน่นอนไม่ได้คือการเดือดาวก็ได้พี่น้อง ถ้าดาวอ่ะ ถ้าแบบแบบว่ามันหลุดหนึ่งรอบเนี้ย มันจะต้องมาอยู่แล้วนะทุกคน เรารู้นิสัยของดาวดีนะ <laughs> เราก็มั่นใจสูตรของเราอยู่นะคะ แต่ถ้าถ้าถ้ารอบไหนหลุดก็คือหลุดนะ เพราะว่ามันถึงรอบเขาหลุดเขาก็ต้องหลุดนะคะทุกคน เพราะว่าคำนวณตามสูตรนะ ป่าออดแอด ไม่หลับไม่นอนนะป่าออดแอด อืม เด่นสามกับหกนะคะ สามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้าสามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้านะคะ อันนี้ไปใครมีทุนก็ไป ไปสองก็ได้นะคะ ไปสองด้วยก็ได้นะคะทุกคน แต่เราเลือกศูนย์สี่ให้นะ ที่จริงไปแค่ไปนี่ไปไปนี่นี่ นี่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  เนี่ย ไปแค่นี้ได้เลยนะคะ เออ นะคะ ขีดเส้นใต้ไว้นี่คือเน้นนะคะทุกคน อ่า อืม ชอบสองก็ไปสองได้นะคะ ชอบสี่ไปสี่ ชอบศูนย์ไปศูนย์นะคะ ก็มีเท่านี้ค่ะ แต่ว่าเราเลือกศูนย์กับสี่ให้นะ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด นี่ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด ถ้าสองก็สองหนึ่งสองห้าสองแปดนี่เจาะให้หมดแล้วนี่ อันนี้หนูไม่ได้เจาะนะ แต่เจาะแค่สอง สอง สองหนึ่งกับสอง สองหนึ่ง สองห้า สองแปด อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เนี่ยถ้า ถ้า ถ้า สีเสืองแล้วมันแบบเหมือนมันเลอะเทอะนะทุกคน <laughs> แต่หนู ทุกคนจะเข้าใจไหม ทุกคนจะเข้าใจไหม ว่ามันคือเน้นนะ อืมนะนี่แหละค่ะสำหรับสี่นอยกิจที่ปกติ วี ไอ พี เบิ้ลก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบให้แต่ช่วงนี้เบิ้ลมาเกือบทุกวันนะสำหรับหน่อยนะอืมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ วันนี้วันโกนศูนย์กับเก้ามีลุ้นนะ ศูนย์กับเก้านะคะ ถ้าใครไปมีศูนย์กับเก้าใช่ไหมศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดเออมีเก้าสองก็ต้องมีหกสองแต่เรามีเราไปตามสูตรค่ะ เราไม่ไป สุรุ่ยสุร่าย <laughs> นี่สองเก้ากลัวไม่มีสองหกเอานี่ให้เลยนะทุกคนหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาอะไรนะคะ ประมาณนี้นะทุกคนขอให้โชคดีนะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ